คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมยิ่งโตขึ้น คุณถึงยิ่งหลงใหลในความเงียบ และเบื่อหน่ายกับการปั้นหน้าเข้าสังคมเหลือเกิน นั่นไม่ใช่เพราะคุณเป็นโรคซึมเศร้าหรือมนุษยสัมพันธ์แย่หรอกนะ แต่เป็นเพราะคุณฉลาดขึ้นจนมองออกว่า ละครฉากใหญ่ที่ผู้คนแสดงใส่กันมันไร้สาระแค่ไหน ลองคิดดูสิว่า คุณต้องเสียพลังงานไปเท่าไหร่กับการพยักหน้าเห็นด้วยในเรื่องที่คุณไม่ได้คิดแบบนั้น หรือต้องหัวเราะแห้งๆให้กับมุกตลกที่ไม่ได้ตลกเลย เพียงเพื่อรักษาความสัมพันธ์จอมปลอมเอาไว้ การกลับมาอยู่คนเดียวคือการปลดปล่อยพันธนาการเหล่านั้นทิ้งไปให้หมด คุณจะได้เป็นราชาในโลกของตัวเองที่ไม่ต้องรอฟังคำสั่งจากใคร ความสบายใจที่เกิดขึ้น มันคือรางวัลของคนที่กล้าตัดสิ่งไม่จำเป็นออกจากชีวิต จงจำไว้ว่าการมีเพื่อน100 คน แต่หาความจริงใจไม่ได้สักคน มันสู้การอยู่คนเดียวแล้วมีความสุขกับตัวเองไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียว เลิกแคร์สายตาชาวบ้านที่มองว่าคุณโดดเดี่ยว แล้วหันมาโอบกอดความสันโดษที่ทรงพลังนี้ไว้ซะ เพราะนี่คือขุมพลังที่จะทำให้คุณรอดตายในโลกที่วุ่นวายใบนี้